สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ history world โลกปรติศาสตร์เรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับ เครื่องบินลำหนึ่งที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ใครหลายๆคนเนี่ยน่าจะชื่นชอบเป็นอย่างมากเพราะว่ามันเป็นเครื่องบินที่ถูกจัดว่าเป็น f i ฟท์เ e เนเรชันไฟท์เตอนะครับผมหรือว่าเป็นเครื่องขับไล่ยุคที่5ที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้เลยนั่นก็คือ F22 s t e a l t h Fighter นั่นเองนะครับซึ่งประเทศที่จะมีเครื่องบินลบที่ดีที่สุดในโลกเนี่ยนะครับผมคงจะหนีประเทศอื่นไปไม่ได้เลยนอกจากสหรัฐอเมริกาถูกไหมครับซึ่งนอกจาก F22 ที่เป็น t e a l t h Fighter ที่ดีที่สุดแล้วเนี่ย ื่องบินลบที่เรียกได้ว่าในปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็ยังถือว่าทันสมัยแล้วก็ใช้สู้ในสงครามต่างๆและอย่างมีประสิทธิภาพอยู่อีกหลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น F16 หรือ F15 รุ่นต่างๆนะครับแล้วท่านผู้ชมรู้ไหมครับว่าครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับผมเคยมีการต่อสู้กันระหว่าง F22 A Raptor กับฝูงเครื่องบิน F15 ถึง5ลำเรียกได้ว่าเป็นการต่อสู้1ต่อ5เลยนะครับเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นทำไมเครื่องบินของสหรัฐเนี่ยถึงมาสู้กันเองถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมรับฟังกันได้เลย ย้อนเวลากลับไปในปี2003เนี่ยโอ้โหก็เป็นเวลา20ปีที่แล้วนะครับตอนนั้นเนี่ยเครื่องบิน F-22 เนี่ยก็เพิ่งจะถูกวิจัยแล้วก็สร้างขึ้นมาเนี่ยไม่กี่ปีเท่านั้นเองซึ่งวัตถุประสงค์ของการสร้าง F-22 มาเนี่ยมันก็คือการเอามาสร้างเป็นเครื่องบินขับไล่นะครับผมที่ทําหน้าที่ครองน่านฟ้าแทนที่เครื่องบินขับไล่รุ่นเก่ากว่าอย่าง 1> f 1 5 e a g l e ซึ่งตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ F22 เป็นน้องใหม่นะครับผมมันยังไม่ได้แสดงศักยภาพและแสดงขีดความสามารถในการต่อสู้ทางอากาศออกมาให้สาธารณชนได้เห็นสักเท่าไหร่นะครับผมเรียกได้ว่าเป็นอาวุธใหม่ยังเป็นอาวุธลับอยู่เลยซึ่งราคาของ F22 เนี่ยนะครับผมการวิจัยรวมไปถึงค่าสร้างค่าผลิตของมันเนี่ยเรียกได้ว่าแพงกว่าเครื่องบินรุ่นไหนๆนะครับผมที่ออกมาในตอนนั้นเป็นอย่างมากเพราะอย่างแน่นอนมันเป็นฟิ F Generation Fighter นะครับผมรุ่นอื่นๆเนี่ยจะเป็นโ t h หรือว่าโ5 ะะผมจะเป็นรุ่นเก่ากว่าราคามันก็ต้องถูกกว่าอย่างแน่นอนและก็ถูกกว่าหลายเท่าด้วยซึ่งนี่เนี่ยทำให้เกิดเสียงวิาพากษ์วิจารณ์ต่างๆนานาม,มากมายเลยนะครับว่าเอจริงๆแล้วเนี่ย F15 เนี่ยมันยังมีความสามารถมากพอในการรบในสงครามที่จะเกิดขึ้นในอนาคตต้องขอย้ำนะครับว่าอันนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของปี2003ก็คือ20ปีที่แล้วเขาจะบอกว่า F15 เนี่ยมันจะยังสามารถใช้งานได้อีกนานเลยไม่จําเป็นต้องไปผลิต F22 ที่มีราคาแพงขนาดนั้นหรอกแต่ทางผู้วิจัยผู้พัฒนาและกองทั อากาศเนี่ยนะครับผมก็บอกว่าเฮ้ย F 2 2เนี่ยแหละคืออาวุธแห่งอนาคตจริงๆก็เกิดการวิาพากษ์วิจารณ์นะครับผมเถียงกันไปเถียงกันมาของฝ่ายต่างๆในเรื่องของความคุ้มค่าของ F 2 2ด้วยเหตุนั้นเนี่ยนะครับผมทางผู้ผลิตผู้สร้างเลยบอกว่าได้งั้นเดี๋ยวเราจะแสดงให้ดูนะว่า F 2 2เนี่ยมันเทพขนาดไหนจัดมาเลยเอา F 1 5เนี่ยมาดวลกันเลยดวลกับ F 2 2แล้วก็ไม่ได้หนึ่งหนึ่งด้วยนะครับผมให้พวกคุณ5้าลำเลยมาลุม F 2 5ของผมลำเดียวแล้วมาดูกันว่าจะะเกิดอไรขึ้น The cat ซึ่งโดยที่นักบินที่มาขับเนี่ยก็เป็นนักบินที่มากความสามารถมีประสบการณ์ผ่านการรบสงครามมาทั้ง F 2 2และ F 1 5 5ห้าลำเนี่ยซึ่งการรบเนี่ยนะครับผมก็จะไม่ใช้กระสุนจริงนะจะเป็นการ mock up fight นะครับผมหรือก็คือการยิง infrared sensor ใส่กันอันนี้เนี่ยก็รวมไปถึงนะครับผมทั้งปืนแคนนอนและจรวด air to air หรือจรวดต่อสู้ทางอากาศด้วยโดยที่ F 2 2ลําลำเดียวเนี่ยนะครับผมจะสามารถติดตั้งจรวด air to air ได้มากสุด8ลูกเป็นจรวดรุ่น M i m 1206ลูกนะครับผม แล้วก็เอ็มเนี่ยสลูกในขณะที่ F15 เนี่ยนะครับผมก็แบกอาวุธได้มากพอๆกันแต่ถึงแม้ว่าอาวุธจะเป็นชนิดเดียวกันเนี่ย พอเครื่องบินทั้งสองฝั่งเนี่ยทะยานขึ้นสู่อากาศแล้วก็เริ่มสู้กันเนี่ยฝูง F-15 เนี่ยนะครับผมดันค่อยๆร่วงไปทีละลำทีละลำทีละลำจนสุดท้ายเนี่ยห้าลำเนี่ยนะครับผมแพ้เรียบโดยที่ยังไม่เห็น F-22 ในสายตาหรือในเซ็นเซอร์เลยด้วยซ้ำสิ่งที่ทำให้ F-22 เนี่ยนะครับผมสามารถจัดการกับ F-15 ทั้งฝูงได้เนี่ยมันคือประสิทธิภาพของ targeting system นะครับระยะในการต่อสู้ระยะในการจับเป้าหมายระยะในการทำลายล้างและยิงจรวดใส่เนี่ย F-22 เนี่ยนะครับผมสามารถ าามรล็อกเป้าหมายได้ไกลกว่า F15 ถึงหลายเท่าครั้งเดียวนะครับผมที่ F15 เนี่ยเห็น F22 ก็คือตอนที่ F22 เนี่ยนะครับผมบินอยู่เหนือคอกผิดของ F15 ลำหนึ่งโดยที่พวกเขาเนี่ยไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่โผล่มาในเซ็นเซอร์เลยอันนี้เนี่ยนะครับผมก็จะเป็นฟีเจอร์ในเรื่องของระบบพลางตัวระบบสเตลเมื่อการต่อสู้จบลงเนี่ยนะครับผมข้อคอรหาต่อ F22 เนี่ยก็เรียกได้ว่าหายไปเลยแล้วก็ถูกยกนะครับผมให้เป็น เครื่องบิน Stealth Fighter f i t h Generation ที่ดีที่สุดในโลกในตอนนั้นและจนถึงตอนนี้ด้วยนะครับซึ่งพอ F-22 เนี่ยมันเกิดมาปุ๊บทางจีนและรัสเซียเนี่ยก็ได้เริ่มพัฒนาแล้วก็สร้างเครื่อง Stealth Fighter ออกมาเองเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็น J-20 ของทางกองทัพจีนหรือว่า Su-57 ของทางรัสเซียแต่จากประสิทธิภาพที่เห็นมาในตอนนี้นะครับผมจากที่แสดงออกมาในการทดสอบต่างๆเนี่ย F-22 ก็ยังคงครองแชมป์ ครองมองกุฎของการเป็นเครื่องบินที่ดีที่สุดในโลกตอนนี้อยู่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมคิดกันว่ายังไงบ้างน,นะครับโอ้โหการต่อสู้ระหว่าง F 2 2 1ลำและ F 1 5 5ห้าลำ F 2 2สามารถสอยพวกนี้ร่วงได้หมดก็เรียกได้ว่าคุ้มค่ากับราคาแพงมหาศาลจริงๆนะครับทุกคนวันนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้หากข้อมูลผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยมาณทีนี้ด้วยจริงๆนะครับไปแล้วครับผมบายบายครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยครับ